วันเนี้ยฟิสิกส์อะน่าเบื่อมากเลยโคตรเซ็งเลยอะ
นั่นดิจานพูดก็เบา แถมยังไม่ใช้ไมค์อีก มีการบ้านอะไรบ้างปะช่วงถ่ายข้าวอ่ะ
ก็ให้ไปทำชีตไงชีตขาวที่แจกไว้อะ
เออใช่แล้วมีงานอะไรอีกปะ
ก็มีชีทคณิตไงเยอะเวอร์
ว่าแต่เราจะนั่งคุยกันอย่างนี้จริงๆเหรอ
นั่งแบบนี้ก็สนุกไปอีกแบบนะ นั่งแบบปกติเถอะ
ย้ายเหอะคุยลำบากลำบาก
วันนี้เราจะติวเรื่องอะไรกันดีนะ
มีวิชา
นี่พวกเธอรู้จักสพบรสกไหม
เฮ้ยรู้จักสิไม่รู้จักเนี่ยเอามากเลยเนี่ย
เออ อะไรนะสพบรสก
ก็สุภาพบุรุษสวนกุหลาบไง
อ๋อ เรียกชื่อเต็มก็จบแล้ว
ว่าแต่ไม่เลยเหรออิงอิงถึงได้ถามแบบนี้
เปล่าเปล่ามีอะไรก็แค่เห็นเขาเดินผ่านอะ
ไหนไหนไหนเห็นที่ไหนหรอ
เห็นเมื่อตอนพักอะ เห็นช่วยป้าแม่บ้านเก็บขยะอยู่
อ๋อเราก็ไม่อยากจะเล่านะวันนั้นเราก็ไปเจอเกิกมา หล่อมาก
หล่อเหรอฉันก็ว่างั้นๆน่ะขาวสู้ฉันก็ไม่ได้
เอาเถอะเอาเถอะว่าแต่วันก่อนทำไมอ่ะ ก็วันนั้นน่ะ เราได้ยินเสียงไอร้องไห้อยู่หน้าห้องด้วยแหละ
อ้าวแล้วไม่ออกไปดูหน่อยเหรอ
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งขัดสิฟังฉันเล่าก่อน ก็เราคิดว่าไอร้องไห้เพราะว่าสอบตกคณิตนะ แต่อยู่ๆอ่ะเราก็เห็นใครก็ไม่รู้อ่ะมานั่งคุยกับไอด้วยแหละ
ไม่ ทำไม ทำไม ทำไมมันอย่างเงี้ยตอบกันที่ไหนก็ตกทุกทีอ่ะ โอ้ยทำไมวะ มา
เออ
ฮะ
เป็นไรเพื่อน
ตอบวันนี้ตกอ่ะทุกทีเลยไม่ผ่านเลยอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวติวให้
เหรอ
นะ
ไปก็ได้
เดี๋ยวอ่ะ
ใจมากเกิด เกิดติวหน่อย เนี่ยถึงแล้วอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยติวหน่อยดิไม่รู้ว่าทำไง อธิบายให้ฟังหน่อย
เป็นก้อนเลย
แล้วข้อเนี้ย
ก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่า มันก็คูณเข้าไปอ่ะ
อ๋อ
เข้าใจว่าคุณ เออคล้ายๆกัน
แล้วอย่างถ้าเป็นแบบเนี้ยติดรูทอะ
ติดรูทก็ ยังไงอ่ะเออ ก็ยกกำลังเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งส่วน k
อืม
รูทก็1ส่วน2อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปติดค่าสมบูรณ์มันหาไงอ่ะ อธิบายให้ฟังหน่อยดิเกิดไม่เข้าใจ
อ๋อ อ่ะ อ่ะ ก็อันนี้ป่ะ
อืม
diff ลงมาเหมือนเดิมแหละ
อ๋อแล้วไงต่อ
ก็แยกช่วงไงแยกช่วงก็ diff
อือฮึ
อืม ก็เหมือน F ก็ อ๋อมันก็เป็นคล้ายๆเป็นข้อกำหนดอะ คือถ้ามันเป็นอันนี้ไม่ได้อะอันนี้ก็ใช้ไม่ได้ ต้องใช้อีกวิธีหนึ่ง
อ๋อ โหเข้าใจแล้วเกิด
อ่า
อาจารย์สอนไม่เข้าใจเลยว่ะ
อาจารย์สอนไม่รู้เรื่องหรอก
เออต้องให้เกิดมาช่วยติวเนี่ยสุดยอดเลยเกิดเดี๋ยวคราวนี้ต่อไปต้องสอบได้แน่นอน
อืม อืม ลองทำข้อนี้ดู
อ่าได้
เออทำต่อ นั่นแหละ อืม
เนี่ยเสร็จแล้วมาดูให้หน่อย
อืม ก็ ถูกแล้วเออทำต่ออีกนิดนึง
เนี่ยเสร็จแล้วแป๊บเดียวเป็นไงเจอเทคนิคเกิดเข้าไป
สุดยอดเป็นไง เป็นไงมั่นใจแค่ไหน
มั่นใจแล้วคราวนี้ได้แน่นอนยังไงก็ไม่ตก
โอเคนะ
โอเค
ไปแล้ว
ขอบใจมากเกิด สอบได้แน่นอน
โอ้ยหล่อเล่นใจดีกว่าเพื่อนอีกอะ perfect อะ
โบเยอะไปแล้ว
อะไรกันอย่าว่าแต่เธอเลยเราก็เจอ
เจอเกิกอันนะ
เปล่าเจอภูริสพวรสกอีกคนนึงอะ
แน่ไหนบอกชอบใช้ชื่อเต็มไง
ช่างเถอะเมื่อวานอะเจอมาเลยตอนผ่านทางเชื่อมตึกสามตอนกำลังกลับบ้านอะ
เฮ้ยน้อง
เฮ้ย
น้อง
เฮ้ยหน้าดูอาการไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
เอาไงดีวะ มึงมียาดมปะ
เออมี
เออ เออ พาไปพาน้องค่อยๆน้องค่อยๆครับ โอเคโอเคโอเคน้องน้องค่อยๆค่อยๆนั่งค่อยๆนั่ง โอเค
เฮ้ยภูริศเดี๋ยวเราไปก่อนนะอาจารย์เรียกพบเออโชคดีไป
เออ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  กูดูแลเอง น้อง ไหวไหมครับ โอเคนะ โอเคไหมน้อง โอเค ผมไปต่อนะเดี๋ยวพี่ช่วยพยุงมา ค่อยๆค่อยๆครับ ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆ เดี๋ยวนะ
ดูแลรุ่นน้องดีจัง พูดถึงรุ่นน้องอะนะ ฉันก็เจอน้องปออะหนึ่งในสุภาพบุรุษสวนกุหลาบ น้องเขาอ่อนน้อมมากเลยอะแลดูจะเคารพรุ่นพี่มากเลย
อ่อนน้อมไงอ่ะ
ก็เย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา ตอนโรงเรียนเลิก ฉันก็กลับบ้านตามปกติใช่ปะแล้วทีนี้ น้องปอเขาก็เข้ามาทักฉันน่ะ
พี่ครับพี่ครับ ช่วยทำแบบสอบถามให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะ
เป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับมหาลัยที่อยากเข้าครับพี่
อ๋อ ได้ได้
ขอบคุณครับ
จ้า
ทำไมเจอเหตุการณ์ตอนเย็นกันหมดเลย
ทำไมอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไรเพราะฉันก็เจอตอนเย็นเหมือนกัน
ลิงเจอใครอ่ะ
ซีนไงรู้จักปะที่ชอบใส่เสื้อเก่าๆขาดๆมาโรงเรียนอะ
อ๋อซีนทำไมเหรอ
ก็ตอนที่เรากำลังเดินไปรอรถแม่ใช่ปะ
สวัสดี ฮัลโหล สวัสดีครับแม่ แม่เป็นไงบ้างครับ ไม่ต้องห่วงนะแม่ ผมหาเงินมาได้แล้ว เดี๋ยวจะโอนไปเป็นค่ารักษาพยาบาลให้แม่นะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ถึงว่าทำไมถึงแต่งตัวแบบนั้นมา แต่เป็นลูกที่กตัญญูมากเลยเนาะ
ใช่ใช่แล้วโฟนไม่เจอบ้างเหรอ
เจอดิสองครั้งเลย
จริงดิเจอใครเหรอ
บอสไงคนที่ตัวสูงๆอ่ะ
โหยแล้วทำไมฉันไม่เจอ ฉันก็อยู่กับเธอตลอดอะ
ก็ตอนนั้นอะเธอหนีฉันไปเข้าห้องน้ำ
ก็ข้าศึกฉันบุกอะทำไงได้ เรื่องเป็นไงเล่ามาเล่ามา
ก็ตอนฉันรอเธออยู่หน้าห้องใช่ปะก็ได้ยินเสียงคนคุยกับอาจารย์อ่ะก็เลยเงยหน้าขึ้นมามอง
สวัสดีครับแม่ผมชื่อหมีนะครับ เดี๋ยวผมช่วยของเราดูแลด้วยครับ
โหยบอสสมกับชื่อสุภาพบุรุษเลยอะ
ยังไม่หมด มีอีกรอบนึงฉันน่ะนั่งติวกับปิมอยู่หน้าห้องได้ยินเสียงลิฟต์เปิด แล้วบอสอ่ะก็เดินออกมาพร้อมกับอาจารย์เลย
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างมีโควต้ามาเยอะเลยอ่ะเราได้สมัครไปบ้างไหม
ก็สมัครไปบ้างแล้วครับ
ก็ดีแล้วแหละ ก็ลองติดตามดูเรื่อยๆละกันค่ะ เพราะมันจะมาเรื่อยๆ เราจะได้ไม่เสียโอกาสเนาะ
ครับ งั้นเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ครับ อาจารย์ครับนี่ครับของ
ขอบใจมากค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไง
อะโถแค่นี้เอง
ผู้ชายที่เคารพนอบน้อมอาจารย์แบบเนี้ยเดี๋ยวนี้หายากนะเธอ
ว่าไปแต่ละคนอ่ะ ก็สุภาพบุรุษสมคำล่ำลือจริงๆนะ ไม่เจอกับตัวก็คงไม่รู้หรอก
ก็ไม่รู้สินะ แต่ถ้าฉันมีน้องอ่ะ ฉันก็คงให้เขาเรียนที่สวนกุหลาบนี่แหละ มันเป็นโรงเรียนที่เหมือนมีมนต์ขลังอะไรบางอย่าง ไม่ใช่เพราะชื่อเสียง ไม่ใช่เพราะสภาพแวดล้อม แต่มันตลบอบอวลไปด้วยความรัก ความเมตตาของครูที่มีต่อนักเรียน ของนักเรียนที่มีต่อ ของรุ่นพี่ที่มีต่อรุ่นน้อง แล้วก็ของรุ่นน้องที่มีต่อรุ่นพี่ ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของสวนกุหลาบจริง ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดอย่าเพิ่งเพ้อไปมากกว่านี้เลย
เออเออใช่ใช่
ว่าแต่เราจะติววิชาอะไรกันนะ
ชีวะไงที่จะสอบเรื่องต่อไปอะ
อ๋อเออใช่เลย
ผมจะนั่งอยู่ที่บันไดครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่กับเบื้องหลังการถ่ายทำของ วิชา
สุภาพบุรุษสวนกุหลาบ
สุภาพบุรุษสวนกุหลาบครับเป็นหนึ่งในวิชาของกองวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับ ชมกันเลยครับ
เรามาเตรียมก่อนไหมเราจะคุยอะไรเดี๋ยวเฟล อ้าวไม่ทำอย่างเงี้ยถ่ายเบื้องหลังเหรอ
ถ่ายเบื้องหลังต้องหันหลังเลยครับ
โอ้ยการเล่น
เบื้องหน้า
เมื่อกี้ยังไม่หลับเลย
ต่อมาใช่ ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย
มันจะได้ยินไหมล่ะ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น5 4 3 2 action
เป็นยังไงบ้างมีโควต้ามาเยอะเลยอ่ะเราได้สมัครไปบ้างไหม
ก็สมัครไปบ้างแล้วครับ
ครับ
มันน่าจะคัดตั้งนาน เจ๊เดินอะไรมาเยอะแล้วเนี่ย
2 action จะไปไหนโอปอ โอปอเดิน3 2 action
โอ้ยหล่อเล่นใจดีเพื่อนอีกอะ perfect อะ
โอ้เยอะไปแล้ว
เอาเถอะ
ใช่ใช่แล้วควรไม่เจอบ้างเหรอ
เจอดิ2 ครั้งเลย
วิเจอใครเหรอ
บอสไงที่ตัวสูงๆอ่ะ
อ้าวทำไมฉันไม่เจอฉันก็อยู่กับเธอตลอดอ่ะ
ก็ตอนนั้นน่ะเธอหนีฉันไปเข้าห้องน้ำ
ก็ฉันไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
3 2 action
เจอใครอ่ะ บอสไงคนที่สูงๆอ่ะ
โอยทำไมฉันไม่เจอฉันก็อยู่กับเธอตลอดอ่ะ
ก็ตอนนั้นน่ะเธอหนีฉันไปเข้าห้องน้ำ
โอยก็ข้าศึกฉันบุกอ่ะทำไงได้
เขาหันหน้าไปทางอิงอิงได้ปะวะ
ไม่หรอก
ฮะ